ขอให้ลูกนั้นโชคดี
สุขโน สมโภ
ร่ำรวยในชาตินี้
โต จะสุยิ
จำไว้นะครับอธิษฐานจิตเลยนะครับ
ตังปา มะจา
เดี๋ยวพระคณาจารย์เกจิ
ริสุป ทากินัง
ใครที่ทำพืชไร่
กายกัมมังวา
ทำแล้วไม่เจริญรุ่งเรือง
จากัมมัง
แบมือและเอาผ้าเตรียมรับดอกไม้
ปทา ขินังป ทาขินัง
รับเงินทองไปไว้ในตู้เซฟ
มโนกัมมัง
รับดอกไม้ไปโปรยในพื้นที่เพื่อให้พื้นที่
ป ณิทิ เต ป ทาขินาปทา
การเกษตรดีแล้วขายที่ดินได้
ขินัง นิกาตวานรพันตาเส
งั้นญาติโยมคนใด ที่ อธิษฐานจิตในการรับน้ำมนต์และ
ป ทาขิเต ชยันโต
ในการรับดอกไม้
โพธิยา
เมื่อน้ำมนต์ตกขอให้เป็นน้ำอมฤต
เล สักยากังนันติวัฒโน
ขอให้เป็นพรจากพระรัตนตรัย และดอกไม้
วังตวังวิจโย
ให้ญาติโยมอธิษฐานจิตและนำไปโปรยที่ของตัวเอง
โห หิตยาสุชยมังคะเล
ไปไว้ในตู้เซฟเงินทองจะได้มีนะครับ
ทิตาบังลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปะพุ
ดอกไม
ทธานัง
้ใครที่ต้องการขายที่ได
อาคาปะโต
้ ขอดอกไม้กับพระคุณเจ้าเลย
ปะโม ตติสุนัขขัตตัง
ใครที่ เงินทอง
สุมัง คลัง
ต้องการดีพยายามเอาเหรียญเงินเหรียญทอง
สุภาคา ตัง สุโหจิตังสุขโนสุโม
พยายามเปิดกระเป๋าไว้ แล้วขอพระบอกว่า
โน จะสุเย
ขอเงินขอทอง
ตังบังม
ขอโชคขอลาภ
จาริสุปทาทินังกายกัมมัง
ใครได้ดอกไม้ก็เอาไปโปรยที่ที่ของตัวเอง ใครที่ได้เงินได้ทอง
วาจากัมมัง
ก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เซฟ
ป ทา ทินังปทาทินัง
อย่าเข้ามาญาติโยมอย่าเข้ามา
มโน กัมมัง ปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตวะนรพันตเตปทาทิเนชยันโต
อ้าวพ่อพระพายพัดโชคลาภเงินทอง
โพ ธิยา โมเร สัก
ใครที่ยังไม่ได้ดอกไม้ก็เอาดอกไม้ขอดอกไม้เปิดกระเป๋าไว้ขอดอกไม้
ยานังนันติวัฒ เอ วังตวังวิจโย
ขอเงินขอทอง
โห หิจยาสุจยมัง
ขอดอกไม้ขอเงินขอทองเอาไปโปรย
กะเลอป ราชิตาปะ
ในที่ของตัวเองที่ของตัวเองจะได้
ลังเก สี เสปทวิโภ
ร่ำรวยใครที่ต้องการขายที่ได้ก็ไปโปรยใครต้องการการเกษตรก็เอาไปโปรยในที่
คะเร อภิเส เก สัพพพุทโธ นัง อาคัปปะโต
ที่ก็จะงอกงาม
ปะโม
ผักผลไม
ตติสุนัขขัตตังสุมัง
้ ก็จะขึ้นงอกงาม งั้นญาติโยมใครที่ยังไม่ได้ตะโกนเรียกพระเข้าแต่ห้ามเข้ามา
รัง สุภาคาตัง สุ ติตังสุขโนสุโม จะสุยิทังสัมปจาริสุปทาทินัง
พยายามส่งเสียงไว้หนูยังไม่ได้ค่ะ หนูยังไม่ได้ค่ะ
กายกัมมังวาจากัมมัง
โปรยดอกไม้ใครที่ต้องการ
ปทา ทินัง
ให้พืชไร่
ทินัง
เข้ามานะครับ
ได้เจริญงอกงามใครต้องการขายที่ได้
ปณิทิ เต
ขอดอกไม้เลย
ป ทินาปทาทินานิกะตวานรพันตาเทปทาทิเนชยันโต
ชยันตัวโพธิยา
โพ ธิยา โมเรสยานังนันทิวันตโนเอวังตวันวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิต
อย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามานะครับ
เกสีเสปทวิโภ
อันนี้คือพิธีแรกนะโยมนะ
คะเร อภิเส
อันนี้คือพิธีแรกเดี๋ยวเราจะไปวางศิลาฤกษ์ในการสร้างโบสถ์นะโยมนะ
เก สัพ พพุทธานังอาคัปปะโต ปโมทติสุนัข
อ่า
ตัง
ช่าง
สุมังค
ช่างหล่อพระ
ลัง สุป
ช่างหล่อพระอยู่ไหน
ปาตัง สุโหติตังสุขโน
มาป้องกันไม่ให้ญาติโยมวิ่งชนเตา
โตจะสุยิตังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรม
ช่างหล่อพระ ช่างหล่อพระ โยม ดึงสายสิญจน์ได้
วาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังป
โยมดึงสายสิญจน์ได้ โยมดึงสายสิญจน์ได้
ณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตวา
ช่างมาป้องกันอย่าให้เขาวิ่งชน
นรพันตาเส
อย่าให้เขาวิ่งชนช่าง
ป ทาทิเนชยันโตโพ
ช่างมาป้องกันเตาป้องกันเตา
ธิยาโม สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวะ
เดี๋ยวนิมนต์พระสามเณร
วิชโย โห หิจยาสุชยมัง
นิมนต์พระสามเณร
คาเร
ไปที่
อปาราชิต
บวงสรวงที่วางศิลาฤกษ์นิมนต์
พันลัง สี เส
นิมนต์พระคุณเจ้าไปนู่นเลยนะครับละนาดละนาด ละนาด ไปนู่นเลยนะครับเดี๋ยวรับติ๊กพิเศษทุกคนเลยละนาดละนาดไปที่ประรำพิธีพระสงฆ์สามเณรพระสงฆ์สามเณรไปที่ประรำพิธี
เอาคนละอย่างพอครับจะได้แบ่งกันนะทั่วๆ
เครื่องเสียงเปลี่ยน
คนละอย่างพอคนละอย่างพอจะได้แบ่งกันทั่วๆคนเยอะ
สาสาเอาลำโพงนี้ไปคืนเขา
เออคนเยอะคนเยอะ เอาคนละอย่างเอาคนละอย่างพอเอาคนละอย่างพอ จะได้ทั่วๆถึง เอาคนละน้อยๆพอไม่ต้องเอาคนละหลายอย่างนะคนละอย่างพอ แต่คนหลังจะได้ถึงถึงกัน เอาคนละอย่างพอ เอาแบ่งกันแบ่งกันคนละลูกสองลูกแบ่งกัน <laughs> แบ่งกันแบ่งกันเออคนละลูกพอแบ่งกัน เอออย่ามากอย่ามากคนเยอะ คนละหนึ่งพอ เป็นยังไงมะละกอไปต้ม